อ่าโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ฟอกก็มาล่องแพนะครับ เวลาสี่โมงครึ่งที่นี่เหมือนจะมืดแล้ว เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศดีอยู่ครับนี่ลองลองดูครับ ส่วนนี้จะเป็นเอ่อที่พักสไตล์เดียวกับที่ฟอกที่ฟอกนอนนะครับส่วน ส่วนเอ่อแบบนี้จะเป็นแบบเอ่อ พูลวิลล่า อันนี้ก็จะเป็นแบบส่วนตัวนิดนิดนึง เพราะว่าจะเป็นแบบบ้านใครบ้านมันนะครับ มีไม่กี่หลังนะมีอยู่ประมาณ หกหลังนะครับฟากฟากฟากนี้หกหลังแล้วก็ฟากหลังอีกหกหลัง รีสอร์ทเขามีทั้งหมดแบบพูลวิลล่าเนี่ยประมาณสิบสองหลัง วันนี้น้ำก็สีออกประมาณ เอ่อ ไม่ไม่ไม่ถือว่าใสมากครับวันนี้น้ำน้ำก็อยู่ประมาณแบบไม่ใสมากเท่าไหร่ พอชมบรรยากาศไปนะครับก็มีเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาร่วม คณะนะครับ มาหลายคนอยู่ ส่วนทีมงานฟ็อกก็อยู่ด้านหลังๆครับช่วงนี้ ไม่โผล่มาให้เห็นไม่รู้ไปไหนกันหมด พอนั่งเรือไปสักพักนึงครับนั่งนั่งไปสักพักหนึ่งเขาก็ลากลากจะมาลากเราไปประมาณ ข้างหน้าเขาก็ลากเราไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆ ข้างหน้าก็จะเป็นเรือนะครับ จะเป็นเรือลำเล็กๆข้างหน้าก็จะเป็นเรือ อ่าข้างหน้าเป็นเรือลากครับลากเราไป เรือลำนิดเดียวแต่ลากเก่งจัง สงสัยจะใช้แรงแรงแรงเรือเยอะแรงม้าเยอะ อ่ามองไปด้านขวามือฟอกนะครับตอนนี้ครับ มีพระพุทธรูป ตั้งประดิษฐานอยู่ด้วยครับ บรรยากาศดีครับเมืองกาญฤดูนี้ ไม่ร้อนครับอากาศดีมากโอเค เพื่อนๆคนไหนว่างๆก็มาเที่ยวกับฟอกได้นะครับ อันนี้น่าจะไม่ได้ใช้งานแล้วน่าจะเป็น รีสอร์ทเก่า ผุพังหมดแล้ว ดูแล้วหลอนๆยังไงบอกไม่ทราบ น่ากลัวเหมือนกัน สองข้างทางก็จะปลูก ต้นไผ่จะมีต้นไผ่เยอะนะครับ แล้วก็จะเป็นเนินเนินดินขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นถนน ข้างบนน่าจะเป็นถนนนะครับ ส่วนคนที่ จะมานะครับ ถ้าพาเอ่อเด็กๆหรือน้องๆหนูๆมาพักเนี่ยนะครับ ถ้ามาล่องแพเนี่ยต้องระวังหน่อย เพราะว่าอาจจะพลัดตกน้ำได้ แต่ทางแพเขาก็จะมี นี่ครับเพื่อนๆ อุปกรณ์ชูชีพ อุปกรณ์ชูชีพนะครับ ตัวนี้ แจกไว้สำหรับทุกคนนะครับ อันนี้ฟอกเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ โอเคอยู่อันนี้มาตรฐานใช้งานได้ สำหรับคนที่นั่งแพมา เขาก็มีกิจกรรม มีกิจกรรมเป็นแบบ แพ็กเกจพ่วงมาด้วยก็คือให้เราอ่ะ กระโดดกระโดดน้ำเล่นได้ แต่เราต้องใส่ชูชีพ คือเดี๋ยวเขาอ่ะจะพาเราอ่ะล่องไปสักประมาณ สักพักหนึ่ง นั่งไปสักพักหนึ่งสักประมาณสักสิบยี่สิบนาที แล้วเขาจะลากเราไปอย่างนี้แหละ แล้วเขาก็ถึงจุดจุดหนึ่งที่มันรู้สึกว่า น้ำน้ำน้ำมันโอเคเล่นได้ เขาก็จะให้เราอ่ะใส่ชูชีพกระโดดลงไปลอยแล้วเราก็ใช้ชูชีพนี่แหละลอยลอยกลับไปที่พักที่เรา ที่เรานั่งนั่งนั่งมาตั้งแต่ที่แรก แต่สำหรับวันนี้ฟอกคงไม่ได้ไม่ได้ลงไปนะครับ เพราะว่า น้ำค่อนข้างจะแรงแล้วก็ ประกันชีวิตหมดครับช่วงนี้ก็เลยไม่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 กล้าลงเท่าไหร่ <laughs> กลัวกลัวกลัวเรื่องประกันอยู่ช่วงนี้ช่วงนี้ ก็เลยก็เดี๋ยวจะนั่งนั่งนั่งไปครับ นั่งชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ อ่า ส่วนเพื่อนๆ ที่สำคัญนะเพื่อนๆมาที่นี่นะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย คือความปลอดภัย เพราะว่า บางคน แบบว่าเอ่อดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วอาจจะมึนเมาอาจจะพลัดตกน้ำได้ขอให้ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากฟ็อกท่องเที่ยวครับสวัสดีครับ